สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับระหว่างอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่น นะครับคู่นี้จะเตะกันในคืนวันที่ สิบสอง นะครับมีนาคมเวลาตีสามหรือว่าตรงกับเช้าวันที่ สิบสาม มีนาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับนัดแรกที่เจอกันนะครับอาร์เซนอลบุกไปถล่ม พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่น มา เจ็ด ประตูต่อหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าการันตีเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราก็จะมาดูความพร้อมของของนักฝั่งอาร์เซนอลกันสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับอาร์เซนอลนะครับหลังจากที่ถล่ม พี เอส วี มา เจ็ดหนึ่ง นะครับก็มีเกมในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะครับจะยกพลไปเยือนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและผลที่ออกมาทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วก็คือเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ นัดนี้นะครับมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยจัดตัวแบบไม่กักเลยนะครับเนื่องจากว่าใน ยู ซี แอล เนี่ยนะครับโอกาสเข้ารอบสูงอยู่แล้วนะครับชนะมา เจ็ดหนึ่ง เจอกับแมนยูนะครับไม่ประมาทนะครับจัดชุดเต็มชุดใหญ่ที่พอจะนะครับสามารถจัดได้นะครับก็ผู้รักษาประตูดาบิด รายานนะครับจูเลียนทิมเบอร์คาลาฟิออรีวิลเลียมเซบามากันเยสนะครับโทมัสปาเตดีแคนไลท์มาตินโอเดกาดนะครับทอสซาอีวานีและมิเกลเมโนนะครับข่าวดีก็คือว่าในมานั่งสำรองนะครับได้ทางกราเบรียลมาติเนลลี่นะครับลงเป็นนะครับคือหายเจ็บกลับมาอยู่ที่มานั่งสำรองทำให้ตัวเลือกในเกมรุกนะครับมีมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเริ่มเกมมานะครับเป็นทางอาร์เซนอลเนี่ยนะครับกระหน่ำเข้าใส่แมนยูเจ้าบ้านนะครับเรียกได้ว่าแมนยูเนี่ยต้องอาศัยลูกจังหวะโต้กลับอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับโดยแมนยูเนี่ยมารับแบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับแต่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับจังหวะที่บุกขึ้นไปเนี่ยครับมีผู้เล่นเกมรุกถึง หกถึงเจ็ด คนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ได้แต่นะครับหาจังหวะยิงนะครับยิงไกลนะครับหรือจังหวะที่ไม่สามารถที่จะไปถึงหน้าประตูได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นยิงจากแถวสองซะมากกว่าในส่วนของอาร์เซนอลนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้อาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับจังหวะที่เด็ดที่ขาดที่พอจะนะครับเล่นกับทีมที่ตั้งรับลึกเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้ประตูสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็กลายมาเป็นทางแมนยูนะครับที่ได้ได้ลูกฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษนะครับเป็นจังหวะปัญหาเล็กน้อยนะเหมือนแบบว่าทางผู้ตัดสินเนี่ยนะครับให้ทางผู้เล่นของอาร์เซนอลนะครับตั้งกำแพงแล้วมันไกลไปกว่าปกติประมาณหนึ่งก้าวอาจจะเป็นการนับก้าวผิดหรือก้าวมันใหญ่เกินอะไรแบบนี้นะครับบรูโน่ แฟร์นันด์ปั่นฟรีคิกเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็กลายเป็นอาร์เซนอลเนี่ยนะครับบุกมากขึ้นไปอีกมากกว่าเดิมอีกนะครับแมนยูก็อาศัยจังหวะโต้กลับนะครับความเร็วจากการ์นาโชนะครับจากมาซาอุยนะครับมีโอกาสได้ซัดด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ผ่านมือเดบิดระยะที่วันนี้โอ้โหโชว์ฟอร์มได้ super save นะครับประมาณ หกถึงเจ็ด ช็อตเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ารับ Man of the Match ไปเลยนะครับแมนยูนะครับบุกอยู่ดีๆนะครับอาร์เซนอลมาได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับจากจังหวะที่ดีแคนไรท์นะครับยิงจากหน้ากรอบเขตโทษเข้าไปนะครับจบเกมเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนัดนี้เนี่ยทางอาร์เซนอลนะครับมีโอกาสครองบอลถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยิงเข้ากรอบถึงหกครั้งแต่ได้มาแค่หนึ่งประตูนะครับนี่ก็น่าเสียดายแทนอาร์เซนอลนะครับก็ น่าจะเป็นการบ้านให้มิเกล อาร์เตต้านะครับไปแก้ปัญหาช่วงซัมเมอร์นั่นเองคือการคว้ากองหน้าตัวเป้าอย่างน้อย หนึ่งตำแหน่งนะครับนั้นนี้นะครับทางมิเกล อาร์เตต้าก็มีให้สัมภาษณ์หลังเกมนิดนึงนะครับ อาร์เตต้านะครับก็โอ้โหให้สัมภาษณ์แบบค่อนข้างอารมณ์หงุดหงิดเลยทีเดียวนะครับบอกว่าคือวันนี้เราครองเกมได้หมดแต่ไม่สามารถที่จะทำให้มันเกิดผลการแข่งขันที่เราต้องการได้เราคุมเกมได้ดีการมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยไม่ง่ายเขาตั้งรับลึกแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถทำประตูได้เองอันนี้ก็นะครับเป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับก็มีนักข่าวนะเข้าไปถามอาร์เตต้านะว่าแบบคุณคิดยังไงกับการลุ้นแชมป์ซึ่งตอนนี้มันไปสิบห้าแต้มแล้วคือเหมือนแทงใจดำอาร์เตต้านะครับอาร์เตต้าก็ตอบแค่ว่าผมขอโทษนะผมไม่ตอบขอบคุณแล้วก็เดินหนีกล้องไปเลยนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของทางอาร์เซนอลตอนนี้นะครับก็บุกโยซาก้านะครับได้ข่าวว่าน่าจะกลับมาเริ่มซ้อมได้แล้วนะครับกาเบรียลเชซุสไคฮาแวตนะครับก็ปิดเทอมไปแล้วนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือทาเคฮิโร่โทมิยาสุน่าจะไม่ได้ลงสนามในฤดูกาลนี้เลยนะครับ ไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนนะครับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน กันบ้างนะครับในส่วนของ ไอน์โฮเฟน เนี่ยการลุ้นแชมป์ลีกนะครับของลีกดัชยังอยู่ในระหว่างที่เรียกว่ายังมีโอกาสนะยังมีโอกาสตามหลัง อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมนะครับอยู่ แปด คะแนนนะครับตอนนี้เป็นที่สองนะ อาแจ็กซ์ เป็นจ่าฝูงนะครับหลังถูกอาร์เซนอลนะครับถล่มคาบ้านไป เจ็ดหนึ่ง นะครับก็กลับไปเล่นในเอเรเดวิซีลีกนะครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางทีเรนวีนะครับไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยทางปีเตอร์บอสนะครับจอดตัวผู้เล่นเนี่ยมีเปลี่ยนตัวผู้เล่นจากนั้นที่เจออาร์เซนอลแค่คนเดียวนะครับก็คือนั้นทางแบ็กซ้ายนะครับที่ตอนเจออาร์เซนอลใช้เทโรมาเลเซียนะครับที่มาจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในส่วนของรับมือเฮเลนวีในลีกเนี่ยใช้เป็นมารูจูเนียนะครับลงแทนในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับที่เหลือก็เป็นชุดเดิมหน้าเดิมๆนะครับก็ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับได้ประตูจากไซบารีมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็กัสทิลนะครับฟิลตัวรุกนะครับในส่วนตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับของทาง พี เอส วี ตอนนี้มี สาม คนนะครับก็มีริคาโดริคาโดเปปินะครับมีลิกทิวมันนะครับแล้ว แอสเมียบาราเทเลวิตนะครับสามคนเท่านั้นเองครับที่เหลือเนี่ยก็สามารถที่จะลงสนามได้นะครับก็น่าจะจัดชุดเดิมนะอาจจะมีสลับตัวสำรองลงไปเพราะว่ายังไงในโอกาสเข้ารอบเนี่ยมายิงอาร์เซนอล หกเจ็ด ลูกเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับกลับไปลุ้นในลีกดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นความพร้อมของทางฝั่ง พี เอส วี ไอน์โฮเฟน นะครับเราไปดู head to head ที่น่าสนใจของสองทีมกันบ้างนะครับการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันทั้งหมด สิบเอ็ด นัดนะครับแล้วก็เป็นอาร์เซนอลชนะไป ห้า เสมอ สี่ พี เอส วี ชนะ สอง นัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็นัดล่าสุดที่ พี เอส วี เคยชนะอาร์เซนอลเนี่ยต้องย้อนกลับไปนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตอนนั้นชนะในศึกยูโรปาลีกไป สอง ประตูต่อศูนย์แต่นั้นชนะที่บ้าน พี เอส วี นะครับแล้วก็ทาง พี เอส วี เนี่ยยังไม่เคยนะครับเอาชนะอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับหรือที่บ้านอาร์เซนอลได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสถิตินะครับเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของห้านัดหลังสุด อาร์เซนอลนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสองนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอสองนะครับส่วน พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่น ห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะสองแล้วก็แพ้สามนะครับห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับเล่นในบ้านเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง ส่วนทาง พี เอส วี นะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยโอ้โหชนะแค่หนึ่งนัดนะครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านอาร์เซนอลนะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ประตูต่อนัด พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่นนะครับค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ประตูต่อนัดนะครับในส่วนของค่าเฉลี่ยการเสียประตูนะครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านนะครับแค่ ศูนย์จุดเจ็ด ประตูต่อนัดเท่านั้นเองนะครับส่วน พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่นค่าเฉลี่ยการเสียประตูนะครับอยู่ที่ สองจุดสอง ประตูต่อนัดเวลาเป็นทีมเยือนนะครับในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับที่ทำสกอร์มากที่สุดนะครับของอาร์เซนอลก็จะเป็นไคฮาแวร์ต บุกโยซาก้าคนละสี่ประตูและมาร์ตินโอเดกาสามประตูนะครับส่วน พี เอส วี เป็นไรอันเฟรมิโกสามประตูนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับไปกันทางฝั่งอาร์เซนอลก่อนกันละกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยต้องยกให้กับมาร์ตินโอเดกานะครับกองกลางกัปตันทีมนะครับที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหถือได้ว่าขาดไม่ได้เลยนะนะครับในจังหวะสร้างสรรค์เกมรุกนะครับการ holding บอลนะครับหรือพาบอลไปข้างหน้านะครับโอเดกามีส่วนทั้งแอสซิสต์และการยิงประตูเลยทีเดียวนะครับสถิติของโอเดกากับอาร์เซนอลนะครับฤดูกาลนี้ ยี่สิบ นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับสองประตูสามแอสซิสต์นะครับส่วนทาง ยู ซี แอล เนี่ยยิงไปสามประตูนะครับในส่วนของทาง พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่นกันบ้างนะครับก็นัดนี้น่าจะได้เห็นอีวานเปเรซิชนะครับลงสนามนะเพราะว่าเขาก็เป็นตัวหลักคนหนึ่งของทีมนะครับในตอนนี้นะครับการนี้นะครับอีวานเปเรซิชที่ย้ายมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ลงเล่นในเอเดริซี่ลีกไปสิบเก้านัดนะครับยิงไปหนึ่งประตูกับอีกห้าแอสซิสต์นะครับอ่ะต่อไปนะครับจะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับอาร์เซนอลไม่มีอะไรต้องกังวลมากนะครับน่าจะมีการสลับตัวผู้เล่นสำรองลงมายืดเส้นยืดสายบ้างนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยนำถึงเจ็ดลูกนะเจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับโอกาสเข้ารอบสูงอยู่แล้วนะครับจะมาในระบบเดิมนะครับนั่นก็คือ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอาจจะใช้มือสองลงมายืดเส้นยืดสายบ้างนะครับนั่นคือเนโต้นะครับแบ็คขวานะครับเบนไวท์กลับมาแล้วนะครับน่าจะได้ลงตรงนี้นะครับแบ็คซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ชินเซนโกนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับอาจจะมีการสลับเล็กๆน้อยๆนะเอายาคุบคิวิออนะครับลงมาเย็นคู่กับกราเบียลมากันเยนนะครับแล้วพักทางวิลเลียมซาลิบาไปนะครับมิดฟิลด์สามคนนะครับน่าจะเป็นจอร์จินโยมาตินโอเดกาดนะครับและพักดีแคนไลท์นะครับใส่โทมัสปาเตลงมานะครับข้างหน้าสามคนนะครับทางขวาเนี่ยน่าจะให้โอกาสของทางไรฮิมสเตอร์ลิงนะครับลงมาแล้วก็หน้าเป้านะครับเป็นฟอร์ไนมิเกลเบรโนทางซ้ายใช้กราเบียลมาตินเนลี่นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดตัวผู้เล่นนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะเป็นการคาดคะเนของผมเองนะครับที่ดูจากทรงการเล่นของทางอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะพักตัวหลักนะครับเพื่อเก็บไว้นะเดี๋ยวเข้ารอบไปเนี่ยอาจจะต้องไปเจอกับเรอัลมาดริดหรือแอตเลติโกมาดริดนะครับน่าจะหนักกว่านี้นะครับไปกันทางฝั่งสิบเอ็ดตัวจริงของทาง พี เอส วี ไอน์โฮเฟนกันบ้างนะครับ ไอน์โฮเฟนก็ไม่น่าจะใช้ตัวหลักแล้วนะน่าจะใส่ตัวสำรองผสมตัวหลักตัวจริงนะครับเนื่องจากว่าทีมไม่น่าจะสามารถที่จะมาชนะถึงหกลูกอะไรแบบนี้นะครับก็มาในระบบเดิมนะครับปีเตอร์บอสก็จะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้มือสองนะครับจอห์นนี่ดัมเมลนะครับแบ็คขวานะครับเปลี่ยนเป็นลิกคัสดรอปนะครับแบ็คซ้ายไทเลลมาเลเซียนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับอาดาโมนาโกล่าจะยืนคู่กับอามาโดอาบิสโปนะครับ คู่มิดฟิลด์ตัวรับนะครับโจอี้เวมันจะยืนคู่กับเจอร์ดี้ชูเตนนะครับสามตัวรุกด้านบนนะครับทางขวาเป็นอีวานเปริซิตตัวรุกตรงกลางนะครับกัสทิลนะครับทางซ้ายใช้โนอาลังและหน้าเป้านะครับใช้ โชฮันบากายโกนะครับทัศนะนั้นนี้นะครับยังไงอาร์เซนอลเล่นในบ้านเนี่ยไม่แพ้ พี เอส วี อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะยิงได้กี่ลูกถึงแม้ใช้ตัวสำรองลงนะครับถ้าไม่ยิงทิ้งยิงขว้างหรือพลาดกันเองนะครับอาร์เซนอลน่าจะชนะ พี เอส วี ไปได้ไม่ยากเย็นนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการของที่ระลึกนะครับจากทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็ลองกดนะครับที่ลิงก์หน้าจอนะครับหรือ pop up ที่ขึ้นหน้าจอนะครับเป็นผ้าพันคอหรือว่าสินค้าเกี่ยวกับนะครับทีมอาร์เซนอลนะครับหรือค้นหาที่ Shopee Lazada TikTok นะครับค้นหาไปดูบอลได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปนะครับนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับแล้วก็พร้อมออกได้แน่นอนแล้วนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลและเข้ามานะครับปรึกษาเรื่องการเดินทางได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดมีน้อยจริงๆอย่างที่บอกว่าเป็นปีอีเวนต์หนึ่งไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นการส่งโมซาร่าเทรนต์แล้วก็ฟันไดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับติดตามติดต่อ ไลน์ at gotostadium นะครับกับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เลยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์เลยทีเดียวนะครับ